ตัวนี้นะคะจะเป็นสายคลัตช์ของ Mitsu L สามร้อย นะคะ เป็นรถตู้นะคะ Mitsu L สามร้อย ก็สินค้าใหม่นะคะ นี่เราแกะ แกะออกมาจากถุงนะคะ ตัวล็อกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่จะสายเขาจะยาว เดี๋ยววัดความยาวของสายให้นะคะ ความยาวของสายคลัตช์ของเรานะคะ L สามร้อย ของเรานะคะ จาก ตัวล็อกฝั่งนี้นะคะ มาถึงจุดนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบหก เซนนะคะ สองเมตรห้ากับห้าสิบหกกับห้าสิบหก เซนนะคะ ยาวนิดนึงค่ะตัวนี้ แล้วก็วัดให้นะคะ ตรงนี้ สิบ สิบสี่ มิลนะคะ